ที่เล่าหลวงเล่าเรื่องในวันนี้จะมาเล่าเรื่องคุณครูคนหนึ่งให้ฟังคุณครูคนนี้ชื่อกิติใจทองคุณครูวัยเกษียณอายุ81ปีอดีตที่เล่าหลวงแห่งบ้านแม่จั่วจังหวัดพะเยาวิกฤตชีวิตของครูกิติคือการที่ตัวเองดื่มหนักดื่มจนเสียสุขภาพเราสาเหตุจริงๆมันมีชีว่าทีสผมเป็นเกาอย่างไงเป็นเกาแต่แล้วผมเดินมันมันมันค่อนทางจะบางข้ามันก็เจ็บเนาะคือเรากินไปปุ๊บมัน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 มึนมันเมาสินะ เดี๋ยวเราไปเดินที่มันล้มคืงเจ็บอีกลำบากไอเป็นเขาเสื่อมอครับแล้วคือกับลูกก็ไป,ปทำงาน,งาน,นอย่างลูกแงนอน <ๆ S 1> กับใครมีเวลาะใครมาดูแลกันคิดอะไรากินพอนอนปุโอ้โหบ้านมันหมุนเอ้ยบอกมันบอกไม่ถูกไงมันมันไม่สนุกอะครูกิติเคยเป็นครูมามากกว่า40ปีเคยสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลของจังหวัดพะเยา ผมก็มีอาจาที่สอนมาที่นี่ก็สอนตอนนั้นเขามีบานึชิ้นเจ็ดผมก็สอนภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์ของต่อหาชิ้นเจ็และด้วยพฤติกรรมของตัวแกเองที่เป็นคนชอบดื่มแกก็จะหาเรื่องดื่มทุกครั้งที่มีโอกาส เขากิยิงก็ประมาณวัยรุ่นเรกินมาเรื่อยๆประมาณยี่สิบคือเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันมันเขาเ,เขากินเราก็กินกับเขาไปอย่างนั้นนะเราไปอยู่บนนอกเนาะเราก็จะเป็นต้องกินกับเขาเพื่อจะเข้าสังคมของเขาไงเรากไม่รู้ลิมิตมันมากขนาดนั้นคือเรากินอย่างเราไปเรื่อยๆเมื่อก่อนยังชิ้กินด้วยชั้งเล่นไพ่ด้วยคุณตรงๆนะคือว่าถ้ามีเล่นไพ่กินเหล้าเลยก็ไปกันเรื่อยๆบางิเป็นวันเป็นคืน,นแล้วหนึ่งในลูกศิษย์ของครูกิติเล่าว่าเมื่อก่อนก็เคยเห็นครูดื่มเหล้าอยู่บ่อยๆก็เห็น กับเพื่อนที่เป็นคูด้วยกันนี่นะครับแต่ผมก็หัวมันกินจะได้นอนแต่ก็หันกินสองคนก้อนใบยอส่วนใหญ่ผมหันปุ่นกินหรือละอ่อนพอนะครับก็คือถ้าเลิกปุ่นก็ไปกินที่บ้านเปนุ่นเองนะครับแต่ในโรงเรียนอะไรอย่างนี้เปจนบบบวรือละอ่อนหัวกินเหล้าหนาอย่างเงี้ยครับบางทีพอเลิกเดือนปุ๊บเราก็กินอย่างที่แต่เพิ่าไติดลมงไปไปกันต่ออย่างนั้นอ่ะบางทีเราก็ไปกินจ้ำบ้านผู้ปกครองเขาอย่างเงี้ยดูแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจอยู่นะ เพราะคนที่เป็นครูที่ต้องสอนเด็กนักเรียนและเป็นต้นแบบให้ห่างไกลจากเล่ากับกลายมาเป็นที่เล่าหลวงเสียเองเชื่อเถอะว่าในใจลึกๆความเป็นครูไม่ได้อยากให้ลูกศิษย์มีภาพจำว่าตัวเองเป็นคนติดเล่าแกน่าจะแบบอือถ้าอย่างเล่าหน่อยดีผมก็เลยหันเป็นย่าง,งนะี่นะ,ะแกจะเอาใจใส่นักเรียนนะครับคือถ้าสมมติเราอ่อนบ่ไาม้ครับแกจะไปตัวหาบ้านเลยครับแบบไปตัวหาตีบ้านมาหิ้นเนี่ยครับคือว่าคือเรากินไปปุ๊บ มัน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 เมาสินมั้งแกเดี๋ยวเราไปเดินคือมันล้มคือเจ็บอีกลำบากเออแล้วก็เลยตัดสินใจไม่กินเลยสมก็เลยอะมันเรื่องอะไรต้องบาต้องกินมันมีประโยชน์อะไรเข้ามาเนี่ยเออแล้วก็เลยตัดสินใจไม่กินเลยความเป็นครูมันไม่มีวันเกษียณเลยทําให้ครูกิติต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีไปตลอดชีวิตส่งต่อรุ่นสู่รุ่นจะเคยเป็นครูเป็นตัวอย่างให้กับรุ่นพ่อ มาวันนี้ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานบ้างดังนั้นครูกิติจึงเลือกที่จะถ่ายทอดและเป็นต้นแบบที่ดีให้เห็นว่าคนนี้ชื่อครูกิติแม่พิมพ์ของชาติไม่ใช่นายกิติที่เล่าหลวงประจำโรงเรียนแล้วนานสิทธิ์กับครูกิติมีอะไรอยากจะฝากไปถึงนักดื่มหน้าใหม่ที่บางส่วนยังเป็นเด็กและเยาวชนกำลังจะก้าวเข้ามาในเส้นทางนี้ไหม ผมเคยผ่านจุดหันมาแล้วแต่ว่าอาจจะบ่ได้เคยเป็นไม่รุ่นเหมือนเหมือนอ้อนไปผมไปบวชเฮียนวัดนะครับแต่เต่าตีหานหนึ่งเบเดียวนะครับอยากฝากที่หล่ออนมีความหากักในการดำเนินชีวิตตัวเก่าหนักกว่านี่นะครับคือนเเดียวอย่างที่ร่อแหลมมันเยอะเนาะพ่อแม่ว่าอยังบวเคยฟังเลยครับเลยยังขึ้เขาแบบแต่นักเกิดตัวนี้บ่กเออยังน้นอยๆอ่ะตั้งใจงเฮียนก่อนบอเฮียนจบมีการงานทำกว่ากักำกับอย่างครับ ไอ้ผมยิงแย่ยิงแล้วใหญ่เลยมันมันเป็นการเรียนแบบเขาเนาะเป็นแบบหนังฟ้องสิ่งและะ้วจำอะไบ้างนี่เราป้าพูดกันยากแล้วบางทีพ่อแม่เขาไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยสนใจด้วยมันต้องช่วยกันเอาเฉพาะโรงเรียนอย่างเดียวก็ไม่ได้ยิงอย่างนี้ยิงแล้วไปเลยเนาะพิชาสินทําแล้วเลิกเรียน้นนะตำลังกลับมาเรียนใหม่ไอ้นี่นอยู่ชิตตัวเขาเองด้วยนะไอ้ไข้ก็สอนหมดละอยู่ชิดตัวเขาเองไงว่าเขาจะเลิกรือไม่เลิอกอะเลิอกอะไรก็ดี และนี่ก็คือเสียงสะท้อนเล็กๆจากเ,าเรือจ้างหนึ่งลำที่ส่งใครหลายๆคนไปถึงฝั่งจากอดีตที่เล่าหลวงในวันนี้ครูกิติคุณครูวยรัยเกษียณแห่งบ้านแม่จั่วจังหวัดพยาวคุณครูที่กเกษียณแค่ร่างกายแต่จิตวิญญาณของความเป็นครูกิตติไม่มีวันกเกษียณแล้วคุณละ่ะลองนึกไปถึงตัวเองว่าจะเป็นแบบไหนให้คนจดจำคุณในวยัยเกษียณคุณเลือกเองได้ลองเช็คตัวเองได้ที่